ให้ลองเลยปะ
มันไม่น่าจะยากหรอกโห
อ๋อ
โอ้ มองอะไรไม่เห็นเลยดินสออยู่ไหนอะนั่นคือเราเห็นว่าดินสออยู่ตรงนี้
ยากกว่าที่ผ่านมาไหม <laughs>
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel เอาละค่ะและในวันนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิวเจนเจเดนเราอยู่กับ Googly Eyes นะคะ เป็นบอร์ดเกมสำหรับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนก็ได้ที่จะมาทดสอบศักยภาพทางสายตาและงานศิลปะในตัวคุณค่ะ ตั้งชื่ออลังการมากเลยนะคะ เกมมันง่ายๆเลยก็คือว่าเขาเนี่ยจะให้เราเล่นวาดภาพตามคำใบ้นึกออกไหมเหมือน Pictionary นะคะที่เราอ่ะจะได้คำมาแล้วเราต้องวาดรูปเพื่อให้เพื่อนๆทายให้ได้ถูกต้องในเวลาที่กำหนด แต่เพียงแค่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะ challenge มากขึ้น เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีแว่นตานะคะที่จะทำให้เรามองเห็นภาพเป็นประหลาดประหลาดอะเอ็ดดี้จะไม่ขยับให้แม่จริงเหรอทุกคนใช่ไหมทุกครั้งที่ถ่าย มาหาวใส่ต่อหน้าด้วยเอ็ดดี้ชอบมันนั่งบังอะ หุ้ยคุยรู้เรื่องไง เดนหน้าตาแว่นเนี่ยเหมือนจอห์นเลนนอน โอ้มองอะไรไม่เห็นเลย oh my god เพราะว่าหน้าเลนส์น่ะทุกคนเห็นป่ะเขาก็ทำเป็นแบบมี texture อย่างเงี้ย texture เป็นรูปดาวอันนี้คือแว่นตาแต่ละอันนะคะ แล้วก็มีเลนส์ประหลาดประหลาดอีกมากมายให้คุณได้โดนนะคะ คือเรามีเลนส์อยู่ประมาณ6สี6เลนส์เฮ้ยนี่มันเตาหมูกระทะจะพูดชื่อแบรนด์แต่ก็แบบเขาไม่ได้จ่ายนะ ต่อมาเนี่ยเราจะมีตัวจับเวลา เสียงเหมือนไฟกำลังจะช็อตดังยังไงเมื่อถึงเวลา
เครื่องปิ้งขนมปังอะ
โอ้เสียงเหมือนเครื่องปิ้งขนมปัง ก็คือจะมีแบบนี้นะคะ มันก็จะมีเวลา 15 วิ 30 วิ 45 วินะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเป็นการ random เอา เพราะว่าเราจะมีเป็นบอร์ดเกมด้วย ซึ่งอ้าวบอร์ดอยู่ไหน อ๋อ บอร์ดอยู่นี่แดน เราจะได้หมากเดินมา 2 ตัวนะคะ แดงกับน้ำเงิน
มายากล
<laughs> บาทีนะทุกคน อยู่นี่นะคะได้ลูกเต๋ามาหนึ่งลูก ลูกเต๋าที่ไม่มีหน้าเต๋านะคะเดาว่าต้องมีสติกเกอร์ให้แปะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอุ้ยนี่ไง นี่มีการ์ด มีสมุดกระดาษให้วาดนะคะ มีดินสออีก2ด้าม อันนี้มันจะเป็นโทเค็นที่ให้เราสุ่มขึ้นมาว่าในตานั้นๆนะเราจะต้องโดนกับเลนส์ไหน แล้วเราก็หยิบสุ่มปึ้งขึ้นมา ทุกคนรู้ไหมว่าลูกเต๋าปกติมันเลี้ยงหน้ากันยังไง แม่แบบเฮ้ยจะรู้ได้ไงว่าจะไปแปะเลข 3 3 2 4 2 5 6 7 1 อะไรอย่างเงี้ยไว้หน้าไหนตรงไหนบ้าง คือบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ แต่เราก็จะพูดเผื่อละกันเผื่อใครยังไม่รู้ไง หน้าลูกเต๋าเนี่ยโดยธรรมชาตินะคะ ก็คือหน้าที่อยู่ตรงข้ามกันบวกกันต้องได้7เพื่อความแฟร์ เช่นถ้าหน้านี้เป็นเลข 1 หน้าตรงข้ามก็ต้องเป็นเลข
หก
ถูกต้อง แต่ประเด็นคือซอฟเจอสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ หน้าลูกเต๋าอันนี้เนี่ยให้มาแบบประหลาดมาก ก็คือมี 2 3 3 4 4 5
มันก็ได้เจ็ดทุกหน้าเลยนะ3 4 3 4 2 5
ก็ครบนี่หว่า
ทำไมเขาไม่ทำมาให้จากโรงงาน
มี 2 เหตุผล 1 คือเพื่อสร้าง activity ในการเล่นบอร์ดเกม 2 ก็คือลดต้นทุนในการผลิต กติกานะคะจริงๆมันมี detail เยอะมากซอฟจะย่อยมาโดยพอประมาณนะคะแล้วเราจะได้มาเริ่มเล่นกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะสมมุติว่าซอฟเนี่ยทอยได้เลข3ซอฟก็เดิน 1 2 3 ตัวพื้นช่องเนี่ยเป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นในตานี้เนี่ยเราจะใช้แว่นที่เป็นเลนส์สีเขียวในการวาดรูปนะคะเราก็จะหยิบการ์ดขึ้นมาก่อนสุ่มมา1อันจิดิน ซอฟตกช่องสีเขียวเราก็ต้องวาดอันที่เป็นสีเขียวในเวลา15วินาทีซึ่งอันนี้เราก็จะได้คำว่า roller skate ค่ะแล้วเราก็ต้องใส่แว่น roller skate ใช่ไหมเราก็ต้องจะดึงวาดไงมันยากมากเลยทุกคนใส่เป็นฟิลเตอร์หน้ากล้องให้หน่อยมองรู้เรื่องไหมยากมากเลยนะลองนึกดิว่าในตาเราต้องมองอย่างนั้นอะประมาณนั้นแหละประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย <laughs> ดูตามตารางนะให้เห็นในบอร์ดนะมันจะมีหลายรูปมากเลยถ้าชอบปกติก็คือเล่นตามเลนปกติถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดเราตกช่องอันนี้อะไรเอ่ยเราก็จะต้องมาสุ่มเอาจากตรงนี้นะที่เราจะคว่ำอยู่หลายๆโทเค็นอาจจะหยิบขึ้นมาอุ๊ยได้สีอะไรก็ใช้เลนตามนั้นรูปนี้ค่ะคนทายเนี่ยมีสิทธิ์ทายได้แค่3ครั้งคือปกติเราก็จะวาดแล้วเราก็จะทายสุ่มไปเรื่อยใช่ป่ะแบบว่าหมาแมวนกกระต่ายหนูวัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราตกอยู่ในช่องนี้เนี่ยคนที่ทายรูปเราอะตอบได้แค่3ครั้งต่อมาถ้าใครตกช่องนี้เนี่ยจะต้องวาดรูปด้วยมือข้างที่ไม่ถนัดซอฟถนัดขวาก็ต้องไปวาดซ้ายอะไรเงี้ยอย่างคิวถนัดซ้ายคิวก็ต้องไปวาดขวาถ้าเราตกช่องนี้นะคะทีมที่อยู่ตรงข้ามเราเขาก็จะโดน skip ไปซึ่งเราก็จะรู้สึกอ้าวเดี๋ยวนี้ฉันหมดสิทธิ์เล่นเมื่อกี้เดินตกช่องนี้นะถ้าเราตกช่องนี้นะคะก็คือเราเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์เลือกคำศัพท์ในการ์ดของเราด้วยตัวเองแต่ว่าทีมตรงข้ามเนี่ยจะเป็นคนเลือกให้เราวาดค่ะเอาละค่ะและนี่ก็คือกติกาโดยเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวซอฟจะมาลองทดสอบการเล่นให้ดูนะคะแน่นอนว่าในการเล่นแบบนี้นะคะเล่นคนเดียวก็จะเหงาและเปลี่ยวใจไปสักนิดนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ร่วมชะตากรรมเล่นเกมนี้ด้วยกันพี่ชาและพี่คิวค่ะ เย
เย้
มาแล้วนะคะครบ3คนนะคะก็สืบเนื่องมาจากว่าตัวหมาที่เขาให้มาเนี่ยมีแค่น้ำเงินกับแดงนะคะซอฟก็เลยไปเอาตุ๊กตามาเพิ่มที่เราเคยรีวิวเคยแกะกันไว้ในตอนขนมหลอกซอฟนะคะสามารถไปดูได้ตรงนี้นะคะกดอยู่แถวๆตรงนี้ตรงนี้
้
แล้วเราเพิ่งรู้ว่าน้องสามารถแบบมองอดีตได้
มันโดผิด anatomy ก่อนอื่นเลยค่ะอธิบายกติกากันไปแล้วเนาะทุกคนน่าจะเข้าใจได้ลองสวมแว่นกันยังอยากให้ได้ลองก่อนเดี๋ยวหาว่าแบบทำไมไม่เตือนกันก่อนลอยอะไรอย่างเงี้ย
ย่างเลย ให้ลองเลยปะ
มันไม่น่าจะยากหรอกว้าวนะ
อ๋อ
เฮ้ยเราเหมือนนี่เหมือนกันนะซอฟสับปะรด
และเนี่ย
อ่ะมาแล้วโอนอยออกใครออกก่อนได้เลือกตัวละครกันนะคะโอนอยออกได้เลือกก่อน
ออก เป็นหมาครับ
ชนะได้เลือกเป่ายิงจุบเอาสีแดงค่ะ
เอ๋
เข้ากับตัวไง
เข้ากับตัวไง
ให้คิวค่ะ เธอฉันหมายถึงสีแดงอะเข้ากับเรา
อ๋อ อ๋อโอเค
อ๋อ
เราจะบอกว่านี่น่ารักไง
เจตนา
อ๋อ
น่ารักเหมือนเราใช่ไหม
แล้วช้าป่ะ
เราก็น่ารักไง
<laughs>
น่ารักอ่ะ
เข้าใจว่าทำงานเหนื่อยนะ <laughs> มาพร้อมนะคะให้คิวเริ่มก่อน
พร้อมนะ1 2 3
4
4 1 2 3 4
ได้เลนส์สีเหลือง เธอก็จั่วไพ่ก่อน
โอเคเราสุ่มนะชื่อ
และ
People and Animal ครับสีเหลือง30วิครับ
คือใครทายได้ก่อนได้เดินต่อเขียนกระดาษไม่ใช่เขียนโต๊ะ1 2 3ไปแล้วคิวถนัดซ้ายด้วยนะบังพวกเราหมดเลย
ม องยากมากเลย
คน
อย่างวะเนี่ย Angel
ไอ้เจ้า
เอ้ยชามตอบก่อน
เย้
วาดอะไร
โอ้ยชอบเป็นเครื่องพัง
Angel ถูกต้องนะคะ
เย้
ข้อนี้นะคะชาร์ปก็ได้ไป ชาร์ปได้เดินก่อน
หนึ่งสองสามสอง
ที่สอง
2 1 2ได้สีน้ำเงินเลือกสรุปคุณจะถอดแว่นเล่นจริงๆเหรอ
มันใส่ไม่ได้เนี่ยติด
ไอ้นี้คุณก็เสียเปรียบตั้งแต่แรกเลยดิใช่ปะ
เรายอมเสียเปรียบก็ได้อะ
เออ
เป็นไง
เจ็บ
มันเป็นหมวด Nature and Food นะครับผม
15 วิป่ะ
สิ่งที่เราจะต้องวาดคือ
15 วิหรือเปล่าไม่คุยกับเราเลย
คุยกับผู้ชมก่อน45วิ
โอ
45 วิเลยเหร้อพร้อมนะอันนี้ไม่เกี่ยวปล่อยเลย
ด้านนี้ป่ะอ๋อด้านนี้โอเค
1 2 3ไป
ปวดตาโคตร
ชาวพี่อุตส่าห์เห็นเหรอเนี่ย
Street beach sand
บีชชายทะเล sand
Sea <laughs> อะไรไม่ใช่
สนามกีฬาทะเลทราย desert desert
Desert Oasis
ยังไม่ถูก
cactus cactus on the desert
ใน desert เฮ้ยมันเลยหัวจากโต๊ะแล้ว
โอ้ย มองไม่เห็นน่ะ
เขียนโต๊ะ Sahara Desert เขียน
Desert Island
ถูกต้อง
อ้าว
จ้าเราเพิ่งบอกว่าห้ามเขียนโต๊ะ
ชาวเขียนโต๊ะ
เราจะไปตัดสรู้ไหมล่ะฮะ
ใส่แว่น
มันมีแค่นี้เขาไม่เล่นมุกอย่างเงี้ยเหรออ๋ออย่างเงี้ยไม่เอา เขาเล่นกันทุกช่องเลยนะช่องนี้ไม่เอาใช่ไหมเพราะช่องนี้ชื่อว่าช่อง
แล้วเรา
โทษนะ
softpomz Channel นะครับผม
เราไม่ได้ทำอะไรเลยจ้าไม่โดนเลยวันนี้ฝนตกไฟดับนะคะระหว่างถ่ายกันก็เลยมีความเสียสติไปบ้างเล็กน้อยตาต่อไปตาคิวค่ะ
เออ ใช่
จะมานั่งทำอะไรอ่ะ
เราสงสารซอฟอ่ะพร้อมนะครับ1 2 3 3 1 2สีเหลืองแล้ว
3 สีเหลือง ต้องห้ามมอง
ได้ Sports and Hobby ครับ
เรามองซอฟไง
โอ้ยห้ามมองดิคิดดู
ฝังหัวข้อกันเลย
อะไรนะหัวข้ออะไรนะ Desert and Sport
Spurs เหรอ ไม่ใช่
Desert อะไร
Sports and Hobby คำที่ได้นะครับ30 วินาที
มาขออนุญาตยืน
ขออนุญาตยืนด้วย
ซอฟ
โอเคพร้อมก็ได้
1 2 3
2 3เฮ้ยมันมองไม่เห็นอ่ะเฮ้ยรู้ว่าตรงไหนวะ
เทนนิสวอลเลย์บอล
สปอร์ตค่ะ
ไม่ใช่
swimming
หักปะเนี่ยหักที่สองหัก
diving F1 Formula 1
Boating
คล้ายๆวิวคอมเรสวิวเรส
racing
Race car race car
สลับสลับสลับ
racing car
racing car เราได้ก่อนนะ
ซอฟพูดไม่ถูกด้วย
เธอก็พูด racing car
พูดพร้อมกันอ่ะ
อยู่ข้างแค่นี้ตะโกนกันอยู่บนซอยกลัวไม่ได้เดินเหรอเรายังไม่ได้เดินเลยแล้วอย่างนี้ใครตอบก่อน
พร้อมกันอ่ะ
ไปดูภาพช้าครับผม
Car racing
สลับสลับสลับ racing car
car racing ก็พร้อมกันอยู่ดีอ่ะ ทอยลูกเต๋าใครได้เยอะ
เออ
ได้เยอะก็คือถือว่าตอบถูก
ใช่
สรุปก็คือ
<laughs> ที่เล่นมาก็
ไม่มีเหตุผลเลยนะจริงสา
ตอบได้ 3
ม เท้าหลบตาเท้าหลบ ทำไม
โอ้ยเสื้อยืดหมดแล้ว
เช้ามาติดลูกเต๋าให้ตัวเองใช่ปะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วล่ะ
เขามานั่งทำอะไรอะ
1 2 3
ได้3
ที่อย่างเงี้ยได้สาม
1 2 ไอ้นี่อีกแล้วเห
ที่เมื่อกี้ไม่ได้สาม
สีฟ้าอีกแล้ว
รอ
เราว่าทุกคนก็เห็นวิธีการเล่นแล้วจบคลิปเลยนะ
จุ๊บจุ๊บ ชื่อหมวดชื่อว่า Nature and Food นะครับ
โอเคต้องเล่น
กี่วิได้สีอะไรนะฟ้า45วิ เล่นกับใครเหรอ หนึ่งสองสามจับเวลา
แอปเปิ้ล fruit
แอปเปิ้ล fruit market fruit
ถูกแล้ว แอปเปิล
apple
apple tree apple
ถูกแล้ว
tree
tree
ใครได้ก่อนอ่ะ
เราว่าเราให้ซอฟดีกว่าเพราะซอฟยังไม่ได้เล่นเลย
ไม่เอาเราไม่อยากได้ความไม่ถนัดเราทำถูกต้องสุจริตไง
ช่วยด้วย
อ๋อโอเคนะครับอ่ะต่อมา
อ๋อ
สา
3 อีกแล้วอะ
ม หนึ่งสองสามสีเหลืองอีกแล้วอ่ะ
ชนะ things สีเหลืองก็คือ30วิครับและแค่10วิก็ตอบได้แล้ว
เออ
เอานะหนึ่งสองสามไป
มัน easy มาก
ค่ะ
ได้แล้วเหรอ
ถูกต้อง
อ่ะครับได้ไป
อ่ะ สี่ครับ1 2 3 4
เฮ้ย
เราอยู่ในช่วงตอบได้แค่3 ครั้งอ่ะ
เราก็อยู่กับหมวด People กับ Animal
สวยจัง
และสีเขียวก็ได้คำนี้ครับง่ายมากซอฟเธอต้องทำให้ได้นะ
คิวก็พูดกับเราแบบนี้ เราเปลี่ยนกระดาษบ้างไหมใช้หน้าหลังเนี่ย
ใช้หน้าหลังไงประหยัด
นี่ด้านหลังแต่ถ้าใช้หน้าเท้าก็
เมื่อกี้ฉันก็คือ
เขาจึงปากแล้วนะ
หมวดสัตว์นะหมวดสัตว์กับ people
ทำไมสัตว์มองหน้าเราแล้ว people มองหน้าคิว
เราบอกให้ฟัง
ป่า
ทำไมเธอไม่บอกหมด animal and people
เออ
แล้วทำไมเธอบอกสัตว์กับ people
<laughs> มีอะไรในใจปะ
มีอะไรในใจ
เรานึกคำไม่ออก
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
1 2 3
Rabbit
ถูกต้อง
จริงเหรอหน้าตาถูกแล้วเหรอ
ไปปิดบริษัทฉลองเลยวันนี้ไปเลย
เย้เราได้สักทีหนึ่งนะคะเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
สาม
3 1 2 3สีเขียว
ทีก็ ช่วยเดินให้มัน อยู่ในโหมด People and Animals
อีกคำก็คือ
สัตว์
แล
ไปซ้อมต้องหันมาหาเราอะ
ยังพูดไม่จบจะบอกว่าสัตว์และคน แล้วพูดปกติเลยทุกคนทำให้เราดูหยาบคายโห
อ๋อ
สีเขียวนะคะ15 วิ กระดาษอยู่ไหน เข้าใจความรู้สึกแล้ว
15 วินะครับพร้อม3 2 1ไป บอลลูนเหรอ
Monkey อ๋อเอสกิโม
Peanut baby
ใช่ใช่ใช่ baby baby เย้นี่ฉันวาด baby เหรอหน้าตาเหมือนผักกาดเลย
ก็ยังไม่ก็ยัง <laughs> อ่ะตาเขาหนึ่งสองสาม
สอง
สอง
หนึ่งสองสีเขียวได้เปลี่ยนอรรถรสบ้าง
สีเขียว สิ่งที่เลือกก็คือ things ซึ่งคำที่ได้ก็คือ
หนึ่งสองสามจับเวลา
อย่างวะ
ผ้าม่าน curtain curtain นะ
ถูกต้อง
เย
เฮ้ยซอตอ้บได้แล้ว
สอบมาแล้วว่ะ
เด่นหนึ่งสองสีน้ำเงิน เราเลือกก่อนนะคะ things เครียดเลย
<laughs>
สีน้ำเงินค่ะ เราว่าเกมนี้ไม่เหมาะกับคนที่มีอาการเมาเรือเมารถง่ายๆจริงนะ
ปวดหัวง่าย
อันนี้พูดจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบปวดตาอยู่นะคะมาโห
ยากกว่าที่ผ่านมา
ดินสออยู่ไหนอะนี่ดินสอเดี๋ยวนะเมื่อกี้เธอมันวางอยู่ตรงไหนนะก็คือเราเห็นว่าดินสออยู่ตรงนี้
<laughs>
อยู่ตรงนี้ที่เราเห็นคือดินสออยู่แถวๆเนี้ย
45 วินาทีครับพร้อมไหม
ค่ะ
3 2 1 ไป ธงชาติ flag อ๋อ
Country
Pirate
อะไรอะไรอะไร
Pirate Ship
อะไรอะไรอะไรมี สอง
Pirate Flag
ถูกต้องคิดตอบถูกค่ะ เจนเจน
หนึ่งสองสาม
สี่
สี่
หนึ่งสองสามสี่สีเหลือง
สีเหลืองซอฟเราอยากเล่นไอ้นั้นนะเรายอมเดินกลับได้ปะ
อ๋อ โอ้ยได้นี่ค่ะถอยกลับไปนะคะใช้มือขวานะคะเธอเข้าใจไหมที่เราบอกว่านึกว่าดินสออยู่ข้างหน้า
<laughs> อันเนี้ยดินสอ
เห็นปะ เหมือนกันเลยเห็นปะ
ได้ Sport and Hobby แล้วก็คำนี้ครับผม 45 วิแล้วต้องวาดด้วยมือที่ไม่ถนัด
สี่ โอเคค่ะหนึ่งสองสามจับเวลา
โอ้
American football beach sand beach ฮะอะไร
มันคืออันเนี้ยนี่อันนี้คืออะไร
sun
Sun
แล้วอันเนี้ยเนี่ย
sun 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 ไฟ
Sunburn
sun
ถูกต้อง sunburn
sunburn ว่ะ นี่คือ sunburn ข้อนี้จะตอบได้ เย้ และนี่ก็คือการรีวิวของพวกเราในวันนี้กับ Googly Eye ค่ะ บอกเลยว่าสนุกมากค่ะปวดตาเนาะนี่คือเราเล่นยังไม่จบเกมนะคะ
ปวดตามาก
ของจริงเราว่า entertain เล่นกันได้อีกยาวมาก ถ้าเพื่อนๆถูกใจการรีวิวของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ อยากดูซอฟรีวิวรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกซอฟได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย ทุกคนสามารถดูซอฟรีวิวย้อนหลังนะคะ กดดูได้ที่ตรง นี่ หรืออยากดูคอนเทนต์อื่นๆนะคะ ช่อง softpomz ก็กดดูได้ที่ตรง นี่
นี่
กดติดตามทั้งสองช่องนะคะ กด sub หรือยังคะ กดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดก่อนใครเลยค่ะ